รายการค้าวันที่ สิบเก้า มกราคมนะคะ ได้รับใบวางบิลเลขที่ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ จากบริษัทสยามอุตสาหกรรมเครื่องเหล็ก หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง สำหรับเอกสารดังนี้ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ เล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขที่ ศูนย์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 หนึ่ง เลขที่อ้างอิง เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ใบส่งของทับใบกำกับภาษีเล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขที่ ศูนย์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 สอง เลขที่อ้างอิง แปดสามสี่หนึ่ง ในวันที่ สิบเก้า มกราคมนะคะ เราจะมาที่โปรแกรมกันค่ะ มาที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้นะคะ กด Workflow ค่ะ เราไปจะไปที่ใบรับวางบิลนะคะ ใบรับวางบิลระบบซื้อนะคะ กดโอเคค่ะ ให้เรากด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เลขที่เราจะให้เครื่องรันเองนะคะ เราจะไปที่เลขที่อ้างอิงค่ะ เลขที่อ้างอิงนะคะ คือได้รับใบวางบิลเลขที่ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ นะคะ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ ในวันที่ สิบแปด มกราคมนะคะ ผู้ขายนะคะ เราซื้อ เราได้รับใบวางบิลจากบริษัทสยามอุตสาหกรรมกดจุดและ Enter ค่ะ เลือกบริษัทสยามอุตสาหกรรม เค เอส ศูนย์สอง ค่ะ นะคะ ต่อมานะคะ เราลงมาที่รายการนะคะ วันวางบิลนะคะ ให้เราแก้เป็นวันที่ สิบเก้า ค่ะ สิบเก้า สิบเก้า ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด นะคะ เลขวันที่ของเอกสารด้วยค่ะ จากนั้นเรามาที่รายการ อินวอยซ์ ด้านล่างนะคะ เลขที่อ้างอิงนะคะ กดจุดและ Enter ค่ะ เพื่อเลือก ในที่นี้รายการรายการค้าวันที่ สิบเก้า แจ้งว่า ได้รับใบวางบิลเลขที่ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ นะคะ เอกสารสำหรับในการวางบิลนะคะ มีในการได้รับวางบิลเนี่ย มีประกอบด้วยใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้นะคะ เล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขที่ ศูนย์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 หนึ่ง เลขที่อ้างอิง เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง คือรายการแรกนะคะ เราติ๊กถูกเลยนะคะ เราได้รับใบวางบิลมาแล้วจากบริษัทนะคะ เอกสารประกอบใบที่สองค่ะ เป็นใบส่งของทับใบกำกับภาษีเล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขที่ ศูนย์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 สอง นะคะ เลขที่อ้างอิงค่ะ แปดสามสี่หนึ่ง ค่ะ เลือกติ๊กถูกค่ะ แล้วกดเลือกค่ะ จากนั้นรายการจะดึงนะคะ รายละเอียดเข้ามานะคะ เล่มเลขที่นะคะ การครบกำหนดชำระเงินนะคะ จำนวนเงิน ยอดค้างชำระ ยอดค้างชำระ ยอด ยอดชำระนะคะ ยอดที่ต้องชำระ รวมแล้วยอดที่ต้องชำระคือ เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ให้เรากด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ ตอนนี้เราจะยังไม่พิมพ์นะคะ กด no ค่ะ กด Escape เพื่อออกนะคะ กด yes ค่ะ ตอนนี้เราได้รับใบวางบิลนะคะ มาหนึ่งฉบับเรียบร้อยแล้วนะคะ ในมูลค่า เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทนะคะ กดตอนนี้ก็กด Escape เพื่อออกค่ะ กด Cancel ค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นการบันทึกนะคะ รายการค้าวันที่ สิบเก้า มกราคมนะคะ ได้รับใบวางบิลนะคะ จากบริษัทสยามอุตสาหกรรมเครื่องเหล็ก จำนวนสองใบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ